สวัสดีครับผม มีคนเขาบอกว่า ถ้าเกิดไม่เคยเล่นเกมนี้เสียชาติเกิดเกมเมอร์ ผมเพิ่งขอบอกว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนในชีวิตเลย เสียชาติเกิดจริงๆเลย ได้เห็นพี่เอกครับจาก The Hard Locker เขา cast เกมเฮ้ยไปไหน เขา cast เกมนี้แล้วก็รู้สึกอยากเล่นมากๆเลยก็เลย ไปโหลดมาเล่นดู ซึ่งผมก็ทดลองเล่นดูแล้วนิดหน่อย คือจะลองก็คือ ตอนแรกอาจจะเสียบสาย USB กับเมาส์จอยสติ๊กครับแต่ว่ามัน บังเอิญทำไม่ได้ทั้งนั้นก็เลย มาดูว่าปุ่มที่ใช้มันใช้ปุ่มอะไรบ้างกดนั่งกด ตั้งนานประมาณ20 นาที ก็จะรู้ว่า ขึ้นลงก็ A S W A S D เหมือนกับเกมทั่วไป ไอเมนูพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เลิกๆไป เล่นอย่างนี้แหละ เล่นคนเดียวนะครับ ตัวเองสอง คือให้ตัวเองเป็นสองคนแล้วก็คอมสองไปเลย สู้กันแสบ ตั้งชื่อ โอเคตั้งตัวแรกว่าแรคคูน วันนี้ผมชอบแรคคูนนะครับ สายแรคคูน อันที่สองก็ ขอมาแนวแนวหน่อยแล้วกัน ไม่ขอพูดแล้วกันนะ มองภาพแล้วก็คิดเองว่ามันคืออะไร สองข้างไม่เท่ากันนะ สุดยอดเลย โอเค ก็เกมนี้ก็ผมก็ลอง ดูก็ปรากฏว่าไอ้ ทางซ้าย เคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวาดูออกว่าต้องใช้อะไร กดยังง่ายได้ เพราะชินกับเกม FPS นะครับ ส่วนทางขวาก็จะหาเจอก็ JKLI ขึ้นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม X วงกลมโอเคช่างแม่ง เฮ้ย นี่ก็คือตัวละคร ปึ๊บ เย่คนที่หนึ่งคนที่สาม แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้ ผมรู้แค่เบื้องต้นผมไม่รู้อะไรเลย เลือกตัวละครโอ้ยเอาตัวไหนดี ability มันเป็นไงก็ไม่รู้แต่ผม จะเลือกตัวที่คิดว่า ดูดีสุดแล้วกัน <laughs> เขาบอกว่าไงนะ อันแรกพลังโจมตี อันที่สองเป็นพลังป้องกัน เต็มจอหน่อย อันที่สามเป็น หลบหลีกปะ อันที่สี่เป็นเวทอันที่ห้าเป็น อะไรวะพลังชีวิต ขอเพิ่มเลือดหน่อย เลือดน้อย การโจมตีป้องกัน หลบหลีกเวท ฮะประมาณนี้แล้วกันมั่วๆเอา โอเค
いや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 。
ไออ้วน ตอนนี้น่ากลัวดี เดี๋ยวพี่เอกก็เป็น ตามนั้นนะครับช่างมัน ตัวอะไรดีเล่นตัวผู้หญิงดีกว่า วาย ดนตรีต่ำจังวะ อันนี้เด็กป้องกัน ยอดเยี่ยมเลือดเยอะยัดเลือดไปหน่อย เวทต่ำ <laughs> กำเบย โจมตีหน่อย ได้ต้องโจมตีกับพลังชีวิตเอาเยอะๆป้องกันด้วยแล้วกันเอาใหม่ หลบหลีก ไม่ พลังชีวิตกันโอเค อันนี้เลือดเยอะนะครับ ไอเขียว หมอเขียวตัวเขียว เยดโดชื่อหมอพอดีด้วย โอเคสาวสุดยอดนะ โอเค let's go ผมจะแปลเป็นมั่วๆพังกันมั่วๆเลยผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยณปราสาทแห่งหนึ่งกลางป่า มี พระราชาคนหนึ่ง จับเงินปิวโยนเล่นไปมา สนุกสนานร่าเริง รื่นเริงบันเทิงใจเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เขาใช้เงินอย่างบ้าคลั่ง ใช้เงินเป็นภาชนะเป็นที่พับแบงค์เป็นที่พับกระดาษ
みんな、
แล้วก็เลี้ยงสาวๆติดเลไหมเนี่ย
しっかり働くだば。
เห็นด้วยนะ
働いてわしに税金をがっぽり払うだば。
แล้วมันบ่นอะไรก็ไม่รู้ของมัน บาบาบาให้เงินและคุณ 127,000มีจุดเด็ด ไม่ใช่โคลอนมันจุด127 บาท315 สตางค์ครับ ให้เงินไอ้อีกคนหนึ่งเท่าไหร่ให้นม130,000ช่างแม่ง รวมกัน488461มันคืออะไรก็ไม่รู้
これでまた贅沢できるだば。
แล้วมันก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่สนใจไปต่อเลย
あ、何が欲しいだば。
มันจะบ่นถึงไหนเนี่ยรีบไป
おお、よしよし、買ってやるだば。お前のダバか、この野郎。
ไปเฮ้
よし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 。
ไปเฮ้ สวัสดีครับผม newzkung ครับก็ game dokapon ครับลืมแนะนำอีกเวนกัมเป็นครับ dokapon อีคารุอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งครับ จะเป็นอะไร ปวดขี้ อยากปวดหน้าที่ปวดขี้ อึไม่ออก
やろう。
อันนี้ก็เย็นรู้ เหมือนลอกเข้ามาช่างแม่ง เพิ่งหัดแคสก็เอางี้มันก่อนแล้วกัน โอ้มือสั่น เป็นอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งนะ
いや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 。
เย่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 โอ้ย สวัสดี พูดอะไรก็ไม่รู้ ว่าจะมีเวอร์ชันอิงให้กูแปลไม่ออกเข้าใจไหม สวัสดีครับ มีอะไรใช่ไหมครับบินคอปปี้นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นเลเวลของตัวเองเลเวล1ชื่อตัวเอง ตาเดินมั้งเดาเอานี้เงิน พลังโจมตีพลังป้องกันพลังเวท ความเร็ว HP อันนี้เมนู อันนี้ลองกดมั่วๆดูอันแรกก็เป็นการทอยลูกเต๋าอันที่สองก็เป็นอะไรวะ อันนี้ดู map รอบๆครับ อันหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน อันที่สามเป็น status ของตัวละครรอบๆตัวละครเรามันเยอะมากเลยอันที่สามงงงวยมาก อันที่สี่อะไรก็ไม่รู้กดแล้วมันขึ้นมาไม่ได้ก็เลยช่างมันไปก่อนนะครับอันที่ห้า ไปตั้งค่าทุกอย่าง เอาว่าใช้แค่อันแรกอันที่สองก็พอแล้วอันอื่นช่างแม่ง อันนี้เป็น ถุงใส่ของไม่รู้อะไรผมก็ไม่เคยเล่น นี่ก็เป็นหนังสือเวทครับ อันนี้ก็เป็นจุดต่อสู้กับ monster มั้งครับ ประมาณนี้แหละมันไม่เคยเล่นอ่ะ ก็ดูคลิปมาสองตอนแล้วก็เล่น <laughs> สุดยอดอ่ะ ทอยเต๋ากด O เพื่อ หรือกด L ครับเพื่อ ถอยตาเดินโอเค ช่างมัน เวทมนต์ได้ไฟครับ ไฟทำอะไรก็ไม่ได้ก็ไม่รู้ผมไม่รู้ได้เลย แล้วคำอะไร อย่าทำเติมกันได้ไหม อย่าได้ห้าด้วยโอ้ยเจอ monster ครับ อาปากเยอะวอเลย มันไม่ได้เจอ monster
もし、
<laughs> กูไม่รู้
そこ行く旅のお方。
ขอคุยกับทาบี้หน่อย 2G อะไรวะ แล้วถ้ากูเจออย่างนี้ตอบได้ไหมเนี่ยเว้นคำ ทอยเต๋ากด K เว้น คือ6โอ้เย่ถึงเลยไปถึง เดี๋ยวดิยังไม่ดูเลยว่าไปได้ไหนกี่ช่อง สามเหลี่ยม เอาตังค์เหมือนกันใช่ตังค์วะ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ ไม่ใช่ครับ ได้โลครับได้เหรียญได้อะไรกว่า มันคืออะไร แล้วขำกูอีก
楽しいでやる。
มันเล่นไม่เป็นอ่ะ กูอยากได้นะมันดุกดีน่าดุกดี แล้วตัวจะไปโจมตีมันเยอะจังวะ8 7กูดี3 4ไฟเหรอ โอเค มันเยอะขึ้นวะ เอ้ยมันเยอะขึ้น อันนี้แบบที่เพิ่มมาไม่ใช่ ไหนอันนี้อ๋ออันนี้คือ skill ครับ เพิ่มกัน ก็ช่างมันนะครับไว้ก่อนทอยเต๋าไป ออกห้าออกห้าไม่ออกสอง ถุงเงินไม่ใช่ถุง item คือ มงกุฎ มันคือไรอ่ะ <coughs> ขออภัย
いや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 。
ถามอะไรคำกูเล่นไม่เป็นนะขอโทษที ไปช้าๆโอ้เลิกตาเดินชิบหายเจอบอแล้ว พระราชาพระชนะพระราชา โอ้ มันคืออะไร 1G 2G โอเค มาดูการโจม ใครโจมตีก่อนหลังวะรู้สึกจะเป็นฝ่ายอ้วนโจมตีก่อนนะ จำไม่ได้ <laughs> มันดูคลิปอย่างเดียว <laughs> ฆ่ามัน ปึ๊บ13เฮ้ยอยากจะต้องชิงค่าก่อนเอาไงดี ออกอะไรได้บ้างเนี่ย สำรวจเนี่ย1 2 3 4ออก5ออก2ออก5ออก2 x 5กับ2เยี่ย1เย็ดคก เย็ดคก กำเสีย กำขี้ดีกว่ากำตด โดนมัน ฆ่าแล้วเจอมอนหนึ่งตัว ชิวๆ มันแนะนำด้วยมีสี่อะไรสักอย่างกดโอเพื่อโจมตีมั้ง ไม่ใช่แล้ว เลือกตาเดินก่อนนะครับกดโอเพื่อเลือกตาเดิน เอ้ยเลือกจะโจมตีก่อนหรือโจมตีหลัง เลื่อนซ้ายขวาได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้โจมตีหลัง โอเค บอก ability อันแรกก็คือพลังโจมตีอันที่สองคือพลังป้องกันอันที่สามคือเวทอันที่สี่คือหลบหลีก สามกับสี่ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่ชัวร์แต่น่าจะ สามเวทอะสี่ป้องสี่หลบหลีก HP 6 HP 60ถึกโคตร แล้วมาบ่นอะไรนักหนาโอ้สามเหลี่ยมเอ็กไม่ต้องอธิบายกูไม่เข้าใจมึงหรอก กูหาว่าทูอ่านง่ายกว่า เฮ้ยรีบไป ชิวๆ มันมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมก็คือ อันนี้มันคือ เราถึงตาเราป้องกันโจมตีปะช่างแม่งโอป้องกัน โจมตีเราเนี่ยโอป้องกัน ป้องกันได้ ลดน้อย ตาโจมตีแล้ว กด O ก็คืออะไรวะ จดไว้เมื่อกี้อยู่ไหนวะ ตีปกติคือกด O ครับตีเวทคือกดสามเหลี่ยม กด X ใช้เอฟเฟกต์ กดสี่เหลี่ยมเพื่อตีไม้ตาย อย่างแม่งตี O ก็พอละ ไป เลิกพาทีให้ โอ เย้ตาย บายบาย ยาฮูยาฮู101เงินก้อนแรกในชีวิตที่หาได้โอ้เย่
さあ、行くでやんす。
วันนี้ อ๋อ เจ็ด อะไรสองตัว โอ้โห มันจะแม่นอะไรขนาดนั้น เย็ดดีก่อนด้วย <laughs> ฆ่ามันฆ่าเขียวเลยชื่อ20 20 20เชี่ย17ตาย เวรแล้วไง เอ้ยมันโดนมันกล้าแล้วไม่ ดำของกล้าตายเลย โอ้ อะโดเฮ้ย
ええでやんすね。
โดนแย่งกล้าอะไรเว็บอัพด้วยศาสตร์ ครบเช็ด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  โอ้ เศร้าเลย เกมไม่ทำลายมิตรภาพได้จริงๆเลยเนี่ยถ้าเกิดเล่นสองคนเล่นกับเพื่อน โกรธแล้ว ปุ๊บ โกรธแล้วตัวจะพองขึ้นแล้วก็ เด้งขึ้น
なんということずら。
ณจุดนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยสักอย่าง พระเจ้าไม่ให้เงินมาล้านหนึ่งแต่ว่าขอหักภาษี 998,000 แล้วก็ให้อีก500หรือมันหรือยังไงวะ หรือว่าหักเหลือ500แต่มันหักเหลือ200วะ เฮ้ยเหลือ 2,000 วะ 2,000 ดิ ช่างมัน โอ้อันนี้บอสประจำเมืองมาโผล่แล้ว เราต้องทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือกูไม่รู้กู ดูคร่าวๆก็ทอยเต่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ตัวเนี้ย ไล่มันไปที่
なんということずら。
ทำเล็กอย่างของมัน แล้วนี่ก็บ่นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว แล้วกูมาบ่นเลยเนี่ย เออกูตอบอะไรไป มันคืออะไรอ่ะ เอากำค้าง อะไรอ่ะ อ๋อ save เฮ้ยอย่าค้างเฮ้ย โอเค สักครู่นะครับ F6 ขอ save นิดนึงณจุดนี้ แล้วไงต่อวะ อ๋อกด K ไอ้กด L ไอ้เหี้ยมาสอนเลย ร้านค้าครับอาคาวุธ อันนี้เป็นร้านขายยามั้ง อันนี้บ้านเห็ดขาย เวทมนต์มั้ง อิง อันนี้ โรงแรม อันนี้บอสต้องไปฆ่ามันมั้ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับไม่เคยไปถึง อันนี้ยังไม่รู้ใหญ่ กล่องปริศนาอันนี้ไพ่เวทมนต์ ไพ่โพธิ์ดำนะครับ อันนี้ถ้ำครับ ก็กูรู้แค่นี้ กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอ้ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าครั้งแรกในชีวิตที่เล่นเกมนี้ ทอยเต๋า ไม่ใช่หมุนดิ้ว 4กด F เอ้ยกดสามเหลี่ยมก็คือกด I เดี๋ยวไปไหนได้บ้าง คาแม่งกดสามเหลี่ยมเพื่อเช็ค status 167 bye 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 โอ้สัตว์ โอ้เช็ดเกียบ หนังสือเวทมนต์ ปึ๊บ สุ่มปึ๊บ อะไรคือลงวะ ต้องเล่นกี่รอบถึงจะจำได้ว่ามันคืออะไร โอ้โหอะไรมึงเนี่ย แล้วสามมันคืออะไร โอ้เล่นสามเองกูไม่น่า <laughs> ต้องตีเบาเลย อ๋อแล้วทอยได้สาม เชดกำหนดตาทอยได้ด้วยที่10ดีก่อนด้วย พวกนี้มันแม่นจริงวะ
夕日。
เราคงล้างทาย <laughs> สองเรา อีสองคอมนี่ โหดจริงๆ น้ำสู้สู้ ปึ๊บ สอง สามเหลี่ยม ไอ ไหนดี ลองนี่แม่งเลย ชึบ แถวนี้มอนรู้สึกจะไม่โหดเท่าไหร่ มาสอนอีกแล้ว มันก็เหมือนกันข้างในใช่ไหม จะสอนแรงนักหนาเนี่ย มึงก็สอนให้หนาเนี่ย ไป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 ไม่ต้องแลกเย่ได้หนึ่งไอ้ได้ที่ได้คนแรก attack first นะครับ จะบอกอะไรกูอีกก็ไม่รู้เรื่อง มึงไปหัดพูดภาษาอังกฤษมาให้กูได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ใจว่ามึงพูดอะไร กูว่าเดาเดาไปเรื่อยๆคำกูนี่แหละ ชิวๆไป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  มาเลยนักหนา เดี๋ยวมึงก็ตีมันก่อนเลย บอกให้ไปบอกให้ไปบอกให้ไป บอกให้ไป ไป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  โจมตีเวทแม่งเลยดีไหม วงกลมแล้วกัน มันป้องกันเวทไม่ได้แต่ว่าเวทเราเบา โอเคตายเย่ เย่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  level up ด้วยเย่ โจมตีเพิ่มเวทเพิ่ม เพิ่มอะไรได้อีกสี่ โจมตีเพิ่ม เวทเพิ่ม ป้องกันเพิ่มโอเค let's go 30 กรัมเอ้ย30 G เยลโลครับ หรือที่ผมเรียกว่าตัวเขียว กับอีวัน คอมพวกนี้ด้วยทำอะไรได้ก็ไม่รู้ ก็รอดูกันต่อไป ผมจะเล่นนักถึงเซฟไปก็พอแล้วกัน สอง ไปได้บ้างทะเลทราย ฆ่าแม่งเลย เอาไอเทมเนี่ย ไม่ฆ่าใช่ไหม เดินสี่ช่องนะครับเก็บไว้ก่อน
うわ
มึงจะโมโหนมทำไม
この怒り、
ไม่ได้โดดนมเลยทำไมไม่ให้กูโดดนม
どこにぶつけよ
หรือยังไง อีอ้วนแม่งหื่นนะครับ อีอ้วนแม่งเกรียนเลยโอ้ยลุยชิปเป่งเลยไง ไปเอาบอสกันเลยมันไม่อย่างนี้วะ กูก็ลืมไปเอาบอสอยู่ข้างบน นี่แต่มันได้เริ่มก่อนนะครับแต่กูว่ามันก็ตบตีฆ่าไม่ตายดีๆแล้วมึงเสือกเพิ่มป้อง อ๋อใส่พิษก็อะไร อะไรสามอะ ทำอะไรได้วะ
う。よいし。
มึงทำอะไรของมึง ลดอะไรสามทุกอย่างนี่แหละแต่ดูสภาพแล้ว ตัวนี้น่าจะตายในเร็วนี้ เฮ้ย ไงดีวะ หกโอ้ยสามเหลี่ยม ถึงไหมไม่ถึง กรีด อันนี้ไม่อะไรมันโหดๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี พลังโจมตีเยอะปะ ชิด ไงดีวะ เออไปนู่นเลย รู้ไม่ทันแล้วช่างแม่ง มาตกม่อนเล่นแถวนี้ ฮัลโหลมึงแนะนำอะไรทุกครั้งเนี่ย ให้ปิดแนะนำยังไงวะ มึงต้องไปตั้งค่าใช่ไหม ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ <laughs> ต้องมาติดปิดตั้งค่าแน่ๆเลย แม่ จะบอกป่วยทำไมนักหนา เราก็มา <laughs> ตั้งค่ากันพร้อมๆกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ปุ่มปิด มันต้องอยู่ข้างล่าง เมนูข้างล่าง แล้วก็ตั้งค่า เร็วเร็ว มีเวลาไม่มาก spacebar เลยนะ ไม่ได้อีกเวน เยี่ย spacebar เล่นความเร็วได้เลยอะไรไว้ ไอ้ยะ ไหนต้องลอง แต่เจอไหมก็ไม่รู้แต่ต้องลองครับ อันเนี้ยคิดว่า อะไรที่มันมีสองอันน่าสงสัย น่าสงสัย นี่ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยว ขอ <laughs> อันนี้แนะนำอธิบายแน่ๆเลย ว่าเนี่ย CPU อะไรวะ นี่ก็ save นะ โอเค save ต้องได้สินะ ลอง ไม่แน่ขอพักก่อน <laughs> ไปดูมันทำไง ฆ่าแม่ง มันขึ้นตลอดก็ไม่ไหวนะยาว ตัววิ่งตัววิ่ง อีเชี่ย ปิดไงฟะ ชิบหาย เดี๋ยวจบตอนนี้ก็ ขอตัวก่อนไปดูวิธีเอาของมัน ไอ้ชาติ ปิดตรงไหนวะมันจะอธิบายเลยนักหนาของมึง กูรู้แล้วกูรู้แล้ว ไม่ แต่มึงอธิบายเรื่องอะไรของมึงก็ไปอธิบายไกลๆ กูเลย ศาสตร์ ยัง แล้วกูปลดป้องกันทำไมวะ โอ้ยอธิบายจังจัง ฆ่าแม่งเลย <laughs> โอเค บายบาย <laughs> ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ วันนี้ก็ <laughs> ขอดูเจนนี่จบก่อนนะกันว่าจะฆ่าได้ไหม แล้วก็จบ การ cast เกมครั้งแรก dokapon อิคารุอะไรก็ไม่รู้ แต่เพียงเท่านี้พบกับผมnewzkungได้ใหม่ โอกาสหน้าครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ได้กดแชร์ได้แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยตามผลงานผมได้เรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
グヒ
เทนชินคาเดชินโอ้มันฆ่าได้แล้ว ไม่
グヒグヒ、おい、やったぞ。
น่าตบจริงเลยคนนี้ มันล็อกเป้าทำไมเนี่ย เลือกเลยมันจะไปไหนก็ไปได้หมดเลยไม่ต้องล็อก ตังค์มันก็ขึ้นเยอะเยอะ ดีใจเข้าไปดีใจเข้าไป <laughs> โอ้ย
ようやったずら。
มันจะออกแล้วเนี่ย
さて、何が欲しいずら。
มันจะชัดเจนอะไรนักหนาของมึง ไม่ต้องเอาตังค์กูเลย เอาไอ้เขียวอะ คนนี้ก็ไม่รู้มันคืออะไรอะ
来たかずらな。
และคูณ35นม475เออมันคืออะไรอ่ะ เอาตังค์กูไปเหรอ ตังค์กูหายไปเนี่ย แหม เช็ดคนละทางเลย นี่หาใกล้เขียวอีก โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ